สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนที่ติดตามช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนะคะ รวมถึงคนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ วันนี้ได้ไปดูคลิปของป้าเนาะนะคะ ไม่รู้ลงไว้วันไหนนะคะ มายเลิฟเจลืมดูวันที่เนาะ ก็เห็นป้านะคะ ออกมาทำคลิปการถูกรางวัลเนาะ ก็ดีใจกับป้าด้วยนะคะ ดีใจกับป้าเนาะนะคะ คิดดีทำดีเดี๋ยวก็ได้ดีเองละค่ะ อยู่ในศีลในธรรมนะคะ อยู่ในศีลในธรรม ซื่อสัตย์สุจริต เดี๋ยวทุกอย่างก็จะมาหาเราเองนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะคะ อันนี้ให้มาดูดอกไม้ค่ะ สวยๆ ก็มาแสดงความยินดีนั่นแหละค่ะเนาะ เมื่อเราคิดดีทำดี มันก็ต้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานั่นแหละนะคะ อยู่ที่ว่าเราปฏิบัตินั่นแหละค่ะเนาะ ก็ดีใจด้วย และก็ได้ไปฟังนะคะ อันนั้นไปตลาดมานะคะ ทุกคน ไปตลาดมาก็เลยของวางแล้วก็เลยมาถ่าย อยู่ในสวนสาธารณะนี่แหละค่ะ สวนสาธารณะก็เลยมาทำคลิปก่อนกลับบ้านนิดนึงนะคะ ทุกคน ได้ไปฟัง เขาเรียกอะไรนะ แฉรอบสองของลูกอม ทุกคนคงได้ไปฟังมาแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็คือ เหมือนกับที่เขาบอกอะไร เป็นพ่อค้าต้องมีลูกค้าเหรอนะคะ ลูกค้า ถ้าเราค้าขายสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ถูกกฎหมายนะคะ สิ่งที่ดีงาม มันไม่มีใครว่าอยู่แล้วนะคะ ทุกคน แต่ถ้าขายสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันมอมเมาให้กับประชาชน โดยที่พอมัน ถ้าเป็นเหล้าเป็นเบียร์ คนเราดื่มเมาก็นอน แต่ถ้ามันเป็น เขาเรียกอะไร ลูกอมหรือสารเสพติดต่างๆ ที่ทำให้คนน่ะขาดสติหรือมีปัญหาเกี่ยวกับสมองเนี่ยนะคะ ขนาดเหล้าเบียร์หรือไวน์กินมากๆ มันยังติดใช่ไหมคะทุกคน พอติดแล้วก็ขาดสติ ตั้งสติตัวเองไม่ได้ บางคนทำร้ายคนในครอบครัวเพราะการดื่มการเมานะคะ เพราะการขาดสตินี่แหละ ยิ่งถ้าเราไปขายของที่ผิดกฎหมายแบบนั้นนะคะ ที่สังคมรับไม่ได้เนาะ แล้วก็ไปมอมเมาประชาชน เด็กวัยรุ่น เด็กที่กำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ทำให้เขามอมเมา ทำให้เขาติด ทำให้เขาเสียอนาคตในวันข้างหน้า อันนี้ยิ่งใช้ไม่ได้มากเลยนะคะ ทุกคนเนาะ ใช้ไม่ได้มากเลย เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะ มันทำให้ เหมือนกับเราไปทำร้ายคนอื่นทางอ้อมนั่นแหละค่ะ แล้วไอ้สิ่งที่ได้มาน่ะ วันหนึ่งมันจะอยู่ ยั่งยืนคงทนถาวรกับเราไหมในสิ่งที่เราได้มาโดยไม่ถูกต้องน่ะ มันเป็นวิบากกรรมของตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะ เป็นวิบากกรรมที่เราทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องน่ะ อย่าคิดว่าเงินที่ได้มาโดยง่าย เงินที่ไปเบียดผู้อื่นมา เงินที่ได้มาโดยที่ ไม่ถูกต้องน่ะ วันหนึ่งมันจะทำให้เราใช้จ่ายสิ่งนั้นออกไปโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำนะคะ กับสิ่งที่ได้มามันก็จะหมดไปนั่นแหละค่ะ หมดไปในรูปแบบต่างๆ ในสิ่งที่เราได้มาโดยไม่ถูกต้องนั่นแหละค่ะ เนาะ อันนี้ก็ อยากให้นึกถึงนะคะว่า เมื่อเราไปทำอะไรที่มัน ไม่ถูกต้องน่ะ วันหนึ่ง ถ้ามีคนเขา รู้เขาเห็นน่ะ มันก็ไม่มีความลับอยู่แล้ว เหมือนกับที่น้องเขาบอกนั่นแหละเนาะ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ นำสิ่งเหล่านั้นเข้ามาขายให้คนในชุมชน คนในหมู่บ้าน เด็กๆในหมู่บ้านนะคะ ติดกันงอมแงมนะ จนกระทั่งเขาไปสอบสวนสืบสวนนั่นแหละว่า จากเด็กนั่นแหละ เด็กจึงได้บอกได้กล่าวว่าเอามาจากคนนี้นะ เอามาจากคนนี้นะ ในสิ่งที่เอามามอมเมาประชาชน นะคะ อันนั้นก็เพราะความที่ว่าเป็นเครือญาติเป็นอะไรก็บอกกล่าวกัน เพราะว่าไม่อยากลงมือถึงกระทั่งไปจับให้ติดคุกติดตารางรอบสองเหมือนที่เขาบอกนั่นแหละเนาะ นะคะ มันทุกที่เลยค่ะ ในสังคมไทยเราเนี่ยมันมีการทำแบบนี้เกิดขึ้นในสังคม ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ไปทำร้ายคนในสังคมด้วยซ้ำไปเนาะนะคะ แต่ก็ต้องรู้ว่าต้นตอมันอยู่ตรงไหนล่ะ ต้นตอที่ได้มาขายน่ะมันคือตรงไหนล่ะ นะคะ ตรงไหนที่ได้มาจาก นะคะ ตรงนั้นล่ะค่ะ ว่า คนที่ไปรับมาเนี่ยรับมาจากไหนล่ะ เห็นเขาบอกเอามาจากประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ อันนี้ ในความคิด มายเลิฟ เจเจ เนาะ ถ้าข้ามไปเอาจากประเทศเพื่อนบ้าน แล้วมันข้ามกลับมาประเทศไทย แล้วเอามาขายในประเทศไทย มันได้ง่ายขนาดนั้นเลยหรือ นะคะ ถ้าไม่มีคนที่อยู่หนุนหรือคนที่ นะคะ ให้เปิดทางให้เนี่ย มันจะเอาข้ามกลับมาประเทศของเราได้ไหม นะคะ ในส่วนนั้นมันก็ต้องไปดูตรงนั้นแหละค่ะ ก็อย่างว่าเนาะ เพราะว่า ขนาดนะคะ เจ้าหน้าที่ จับได้ 400,000 เม็ด ออกข่าวครึกโครมในวันแรก วันสองวันสามหายเงียบกริบเข้าไปในกลีบเมฆนั่นแหละค่ะ ตามที่เราได้ติดตามข่าวนั่นแหละค่ะเนาะ ว่า สกัดรถคันหนึ่ง และก็ มีลูกอมอยู่แสนเม็ด 400,000 เม็ดใช่ไหมคะทุกคนตอนนั้นที่เราได้ยินข่าวออกข่าวครึกโครมเลยในวันแรกน่ะ วันถัดมา อ้าว 2 วัน 3 วันถัดมาข่าวตรงนั้นก็เงียบกริบหายไปกับก้อนเมฆเลย และไอ้ 400,000 เม็ดน่ะไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนตอนนี้ใช่ไหมคะทุกคน นั่นแหละค่ะ มันอยู่ที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองของเราด้วยแหละ ถ้าบอกว่าข้ามไปเอาที่ประเทศเพื่อนบ้านเราและข้ามกลับมาเอามาขายให้คนในชุมชนน่ะ คนที่เป็นหน่วยงานรัฐ คนที่รับผิดชอบข้ามพรมแดนนี่ต้องคิดหนักแล้วนะคะ ว่าคุณปล่อยให้ข้ามไปเอาข้ามกลับมาขายได้ไงนะคะ อันนี้ก็ต้องนะคะ ดูกันต่อไปเนาะ ถึงขั้นแฉขนาดนั้นแล้วนะคะ มันต้องมีต้นตอที่เอามาแหละ จริงไหมคะทุกคน ถ้าไม่มีต้นตอ หรือไม่มีคนที่นะคะ เปิดช่องทางให้จะเอาออกมา จะเอากลับมาขายในประเทศของตัวเองได้ไง ในเมื่อทุกอย่างสิ่งที่เอามามันคือผิดกฎหมายนะคะ มันมีกฎหมายควบคุมอยู่แล้วว่า สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเอาสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบก็ต้องรู้แล้วค่ะ จริงไหมคะทุกคน คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะมายเลิฟเจก็จะกลับบ้านแล้วเนาะนะคะ เพราะมานานแล้ว <laughs> นะคะ อันนี้ก็นี่แหละสิ่งที่มายเลิฟเจไปฟังมาคือคลิป 2 ในการแฉนั่นแหละค่ะเนาะ แฉการกระทำของคนในครอบครัวนั่นแหละค่ะ ถ้าคนในครอบครัวยังไม่รักกัน ยังไม่สามัคคีกัน ประเทศก็คง <laughs> หวังคนที่รักและสามัคคีกันยากขึ้นนะคะ ถ้าคนในสังคมคิดแบบนี้ทำแบบนี้กับกันเองนะคะเนาะแล้วแต่เวรแต่กรรมของแต่ละคนคิดแบบไหนทำแบบไหน ก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองทำ ทำผิดกฎหมาย วันหนึ่งก็ต้องได้รับโทษทางกฎหมาย ถ้าเราทำความดีวันหนึ่ง เราก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ